สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ขออนุญาตปิดหน้านะนะครับ ก็อัดตอนกลางคืนเนาะ ชุดชุดไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับเเดี๋ยวจะมาต่อกันจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะที่เราคุยไว้ว่าเเราอาจจะรวบรวมนะครับหลายๆเนื้อหาเข้ามาไว้ในชั่วโมงหรือในคลิปเดียวกันนะเพื่อให้มันกระชับเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันการสอนเอานะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ครับ เริ่มเลย เราจะ ต่อกันจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ เราพูดไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสิ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ ตรงนี้จะเป็น จำนวนคละนะครับ เราเหลือการคูณอีกแบบหนึ่งคือจำนวนคละนะครับ จำนวน คละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ตั้งหรือเป็นตัวคูณนะครับ คณะอะไรนะครับ คละนะครับจำนวนคละ ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งหรือตัวคูณนะครับ วิธีทำเหมือนกันเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นสองเศษสองส่วนสามนะครับ คูณกับเก้าส่วนสี่อ่ะลองเป็นตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็วิธีการทำนะครับ ก็คือ ทำให้มันเป็นเศษเกินก่อน แล้วค่อยนำไปคูณนะครับ เหมือนกับตอนที่เราบวกหรือลบ อ่าจำได้ไหมบวกหรือลบเนี่ยเป็นจำนวนคละเนี่ยมันยังไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับ เหมือนกันเลย ตรงนี้นะครับ คูณแล้วก็บวกเนาะสาม สอง หกบวกอีกสองเป็น แปดส่วนสามนะครับ ส่วนเท่าเดิมนะ ส่วนเท่าเดิม คูณกับเก้าส่วน สี่นะตัวเลขดีมากนะครับ สวยเลย ตัดกันเลยนะครับสาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับ เป็น สองส่วนหนึ่งคูณสามส่วนหนึ่งนะครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเราก็จะได้เป็นหกส่วน หนึ่งหรือหกนั่นเองนะครับ ตัวเดียวกันเนาะ ถ้าใครจำได้เนาะส่วนหนึ่งคือหกธรรมดานั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวตรงนี้ครูจะไม่ให้การบ้านเนาะแต่ไม่ต้องให้การบ้านตัวนี้ไปนะครับ แต่เดี๋ยว มันจะเริ่มในเรื่องของการหาร เดี๋ยวการหารเนี่ยครูขออนุญาตให้การบ้านไปถึงสามหน้าด้วยกันนะครับ โดยตัวอย่างห้าข้อที่ครูให้เนาะ การบ้านสามหน้านะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับ เอาไว้ทำกันเนาะ ทันอยู่แล้วนะครับ มาเริ่มที่การหารนะครับ การหารเศษส่วน วิธีการของมันนะครับจำง่ายๆ ถ้าเรียนจำได้ตรงนี้คือจบนะครับ เทคนิคสำคัญง่ายๆ เปลี่ยนหารเป็นคูณครับ เปลี่ยนหาร เป็น คูณนะครับถ้าใครอ่านไม่ออกนะครับครูขอโทษด้วยนะครับลายมือครูได้เท่านี้จริงๆ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกลับเศษเป็นส่วนนะครับกลับเศษเป็นส่วนกลับเศษส่วนนั่นแหละนะครับกลับเศษเป็นส่วน กลับเศษส่วน อ่า ใครอ่านไม่ออกนะครับตั้งใจฟังไว้นะครับใครอ่านไม่ออกตั้งใจฟังไว้แต่ตัวเลขครูจะพยายามเขียนให้ชัดๆแน่นอน นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกลับเศษเป็นส่วนทีนี้ครูมีมาให้ทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับแบบแรกคืออ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างไปพร้อมกับวิธีทำพร้อมกันเลยนะครับไอ้คำว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนี่ยมันต้องทำยังไงเนาะ ข้อที่หนึ่งนะครับเปลี่ยนสีหน่อย ข้อที่หนึ่งนะครับแบบแรกนะครับแบบแรกคือตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มครับเก้าหารด้วยหนึ่งส่วนสามครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณหมายถึงอะไรนักเรียนครับตัวตั้งคงเดิม ตัวตั้งคงเดิมหมายถึงไอตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารเนี่ย ตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารเนี่ยเราต้องไม่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มให้มันยืนอยู่อย่างนั้นถ้ามันเป็นเศษส่วนก็ให้มันยืนอยู่อย่างนั้นที่เดิมนะครับ เก้านะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณครับเปลี่ยนหารเป็นคูณหมายถึงให้ทำเครื่องหมายหารตรงนี้ให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณนะครับกลับเศษเป็นส่วนคือการเอาเศษกับส่วนสลับกันเท่านั้นเองนะครับ เศษส่วนสลับกันเพราะฉะนั้นกลายเป็นสามส่วน หนึ่งนะครับ ตามที่เรารู้อยู่แล้วเนาะเก้ามันมีเป็นมีส่วนเป็นหนึ่งนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดตัวนี้คือคำตอบนะครับ ง่ายดายมากเลยทีเดียว เนาะ โอเคเดี๋ยวดูต่อไปดูต่อไป เดี๋ยวดูสองแบบนะครับกรณีนี้คือ คูณได้แต่ตัวเศษอย่างเดียวนะครับทีนี้ลองมาดูข้อที่สองบ้างสิบสองหาร สามส่วนสี่นะครับ สิบสองหารสามส่วนสี่ บางคนเห็นเลขสี่แล้วโอ้โหครูครับเอาสี่ตัดสิบสองเลยได้ไหมเอาสี่ตัดสิบสองเลยได้เปล่าคำตอบคือไม่ได้นะครับเราจะทำการตัดกันได้แค่ตอนที่มันเป็นการคูณเท่านั้น จำไว้เลยนะครับแม่นๆคูณ ลายมือครู คูณ เท่านั้นนะครับ คูณเท่านั้นถึงตัดได้นะครับ ถึงตัดได้ คูณเท่านั้นถึงตัดได้เนาะเพราะฉะนั้นทำให้มันเป็นคูณครับง่าย ตัวตั้งคงเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับจากสามส่วนสี่กลายเป็นสี่ส่วนสาม ได้ตรงนี้เสร็จแล้วตัดกันได้แล้วทีนี้สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองเพราะฉะนั้นเอาสี่คูณสี่ครับ กลายเป็นสิบหกส่วนหนึ่งหรือ สิบหกธรรมดานั่นเองเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ พูดผิดไปพูดไวไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยเนาะจะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับ โอเค หนึ่งกับสองเรียบร้อย ต่อไปข้อที่สามครับ ข้อที่สาม อีกแบบหนึ่ง ตัวตั้งเป็นเศษส่วน ตัวตั้งเป็นเศษส่วนหารกับ ตัวหารที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ อ่าทีนี้ วิธีการคือนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าแปดเนี่ย มันเป็นเศษส่วนนะครับแปดที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันเป็นเศษส่วนเช่นเดียวกันแต่ส่วนของมันคือหนึ่งครับ ถ้าส่วนของมันคือหนึ่งจัดการเลยหนึ่งส่วนแปดตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณครับ กลับเศษเป็นส่วนเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนแปดคูณหนึ่งส่วนแปดเพราะฉะนั้นจับตัวส่วนคูณกันได้เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนหกสิบสี่นะครับ เป็นเศษส่วนแท้เนาะก็ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมนะครับเรียบร้อย ต่อไปข้อที่สี่นะครับเก้าส่วนสิบหารด้วย สามอ่าคล้ายๆกัน เนาะ ลองดูอาจจะตัดกันได้ก็ได้ข้อนี้ เก้าส่วนสิบนะครับตัวตั้งคงเดิมนะครับท่องไว้ให้มั่น เก้าส่วนสิบเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอ้าวลืม ตรงนี้สามมันคือสามส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นกลับเศษเป็นส่วนมันกลายเป็นหนึ่งส่วน สามพอมันเป็นหนึ่งส่วนสามปุ๊บเศษก็ตัดกับส่วนได้ถูกไหมครับสาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ไกลไป สาม สาม เก้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนกลายเป็นสามส่วนสิบนะครับแค่นี้เลยเนาะ เป็นคำตอบในข้อสี่นะครับ อ่าทีนี้สู่แบบสุดท้ายนะครับสู่รูปแบบสุดท้ายข้อที่ ห้านะโหตัวเริ่มเทิมนะครับข้อที่ห้า ห้าส่วนแปดอาจจัดตัวใหญ่ๆหารด้วยห้าส่วนแปดครับ ข้อสุดท้ายเราตัวแบ็กเอฟเลย ห้าส่วนแปดหารด้วยห้าส่วนแปดทั้งเศษและส่วนเป็นอ่าทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นเศษส่วนนะครับเพราะฉะนั้น สบายมากนะครับจัดการเลยเนาะ ห้าส่วนแปดเป็นตัวตั้งเอาไว้เหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณ ห้าส่วนแปดก็กลายเป็นแปด นับส่วนห้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ เลขเหมือนกันอย่างกับแกะนะครับตัดกันเลยแปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าบางคนมองดูแล้วเศษส่วนเป็นหนึ่งคูณกับเศษส่วนเป็นหนึ่งมันตอบหนึ่งได้เลยถูกไหมครับ อ่าแค่นี้เองง่ายๆเนาะ ในแบบฝึกหัดก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน ตัวเลขอาจจะเยอะกว่าเดิมนิดเดียวนะครับ ไม่มากไม่มายเนาะ เพราะฉะนั้นการบ้านนะครับ การบ้านครูให้เยอะหน่อยนะ เป็นสามหน้านะครับ ยี่สามสิบสอง สามสิบสี่ แล้วก็สามสิบหกนะครับ ทั้งหมดสามหน้านะครับ ในหนังสือ แบบฝึกหัดนะครับ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มเก่าของตัวเองเหมือนเดิมนะครับครูแถมให้ อันนี้เป็นลายเซ็นครูเองนะครับ เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า คนที่มาดู YouTube จนจบเนี่ยน่าจะน้อยนะครับ แล้วก็ ไม่ดูเลยก็มีนะครับ เพราะว่ายอดยอดคนดูเนี่ยมันน้อยมากนะครับ มันไม่ตรงตามยอดนักเรียนในกลุ่มหรือในห้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนกันในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ โอเคครับ